สภาพอากาศที่ทั้งร้อนทั้งแล้งทำให้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างๆลดลงค่อนข้างเร็วนะครับส่งผลต่อปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ลดลงเช่นเดียวกัน ทางด้านของนายกิตติกุลเสภาศรีราพรผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมาเปิดเผยว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 4 แห่งและขนาดกลางอีก 23 แห่งของจังหวัดนครราชสีมา มีปริมาณน้ำเก็บกัก 605 ล้าน3แสนลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 49.75 ของความจุเก็บกักทั้งหมดเป็นน้ำใช้การได้เพียง 542 ล้าน8แสน2หมื่นลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 47.03 เท่านั้นและถ้าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันพบว่าตอนนั้นมีน้ำใช้การได้ถึงร้อยละ 79.92 เลยนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 4 แห่งก็พบว่าอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วเหลือน้ำใช้การได้ร้อยละ 41.61 อ่างเก็บน้ำลำพระเพิงอำเภอปักธงชัยเหลือน้ำใช้การได้ร้อยละ 61.51 อ่างเก็บน้ำมูลบนอำเภอคอนบุรีเหลือน้ำใช้การได้ร้อยละ 46.47 และอ่างเก็บน้ำลำแชะอำเภอคอนบุรีเหลือน้ำใช้การได้ร้อยละ 45.03 ในขณะเดียวกันก็มีอ่างเก็บน้ำอีก 3 แห่งที่มีปริมาณน้ำเหลือน้อยมากน้อยมากคือไม่ถึงร้อยละ 30 ครับคืออ่างเก็บน้ำห้วยปราสาทใหญ่อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดอันนี้เหลือน้ำใช้แค่1,400,000 ลูกบาศก์เมตรอ่างเก็บน้ำหนองกกอำเภอพระทองคำเหลือน้ำใช้การได้ 430,000 ลูกบาศก์เมตรและอ่างเก็บน้ำบึงกระโตนอำเภอประทายเหลือน้ำใช้การได้แค่ 1,310,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น